สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะได้นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกันสามเล่ม แล้วก็มี อ่าเป็นมีดพระขรรค์เล็กนะครับ ของหลวง พ่อโศกวัดปากคลองบางครกด้วย ก็เดี๋ยวให้ชมไปทีละเล่มนะครับ อย่างขอเริ่มจากพระขรรค์เล่ม นี้ก่อนนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ครับ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วครึ่ง ถ้าวัดเฉพาะใบมีดจะอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่งนะครับ พระขรรค์เล่มนี้สวยมากครับทุกคน เป็นศิลปะสไตล์ ยุคโบราณนะครับ ยุคต้นๆอายุกว่าร้อยปี กันและแหมนะครับ รัดด้วยแผ่นเงิน ด้ามเขาแกะสลักด้วย ทำเป็นพระฤาษีแกะนะครับ สวยงามมากเลย มีดพระขรรค์หลวงพ่อเดิมไม่ค่อย เจอนะครับ นานๆจะเจอสักเล่มหนึ่ง แล้วก็เจอเล่มที่สวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้ครับ ราคาก็ตามความงดงามของเขา มีดหมอทุกเล่มนี้นะครับ ได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่โดยตรงนะครับ ของหลวงพ่อเดิมก็ได้มาจาก ชาวบ้านแถวหนองโพกับชาวบ้านแถวตาคลีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีแถว หนองบัวบ้าง อาจจะมีต่างพื้นที่บ้าง แต่ก็เป็นจำนวนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นหาในพื้นที่เลย ยันพระปิดตาก็มีนะครับ อีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ก็เป็นพระฤาษีแกะเหมือนกัน แต่ว่าเล่มนี้เล่มนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง วัดขนาดเฉพาะใบมีดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งครับ เล่มนี้ก็งามแล้วก็ราคาเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อรองกันได้บ้างนิดหน่อยนะครับ แกะออกมามีรูด้วยนะครับ ไม่ได้แกะให้เนื้อตันไปซะทีเดียว มีรูตรงนี้ด้วย กันและแหมเขา รัดด้วยทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ สภาพสวยมากเลยเล่มนี้ เป็นมีด ทรงเรียวๆนะครับ ศิลปะยุคต้นๆ เป็นมีดที่ดูคล้ายๆกับมีดทรงปลดของหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองศรีนวลมากเลยนะครับ เนี่ยครับลายโบราณยุคต้นๆ ลายนี้นี่ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ เล่มนี้ยังไม่ได้ไปขัด น้ำมันจักรก็เลยจะ ดูปื้นๆเปื้อนๆนิดนึงนะครับถ้าขัดก็จะสวยกว่านี้แต่ว่าหลายๆคนเขาก็ไม่ค่อยชอบ ที่ขัดนะนะครับก็ปล่อยไปตามธรรมชาติก็แล้วกัน สวยเหมือนกันนะครับขัดหรือไม่ขัดก็ไม่ได้มีผลต่อพุทธคุณนะครับอาจจะมีผลเรื่องความงดงามก็เท่านั้นเอง คลังแน่นๆแห้งๆนะครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่น สวยงามมากเลย ต่อมาเป็นขนาดเล็กๆนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อเดิมครับ อันนี้ก็อายุแปดสิบกว่าปี เป็นขนาดสาลิกานะครับสองกษัตริย์ ขนาดสามนิ้วใบก็นิ้วครึ่ง ข้าราชการนะครับคหบดีสมัยก่อนเขาก็จะนิยม พกใส่กระเป๋าติดตัวกันเยอะนะครับ เพราะว่างานข้าราชการก็จะประมาณนั้นนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้มีดเล่มใหญ่ๆ แต่ก็อยากได้วัตถุมงคลดีๆนะครับก็ จัดทำเป็นเล่มเล็กๆที่เป็นด้ามงาฝักงาแบบนี้นะครับ ซึ่งพุทธคุณก็เหมือนกันกับ วัตถุมงคลหรือมีดหมอหลวงพ่อเดิม แบบอื่นๆทุกประการเลยครับต่างกันที่ขนาดเท่านั้นส่วนพุทธคุณก็ครอบฟ้าครอบจักรวาลเหมือนกัน แล้วก็จะต่างกันในเรื่องของราคาด้วยนะครับเพราะว่ามีเล่มเล็กๆแบบนี้แล้วก็มีส่วนผสมของนาคและเงินอย่างนี้ก็จะมีต้นทุนในการทำค่อนข้างสูงกว่า ที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เสมาใบโพช่างฉิมครับ มีดเล็กๆแต่รายละเอียดครบถ้วนไม่แพ้เล่มใหญ่นะครับ จัดเป็นมีดยุคกลางๆไปถึงยุคปลายครับสำหรับมีดลักษณะนี้ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โลหะ เอยแล้วก็ รูปแบบเอยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงาเป็นแหมเงินนะครับเป็นวงแหวนนาค ทุกสิ่งทุกอย่างเขาทันยุคอยู่แล้วนะครับที่เหน็บนี่ก็เหมือนกันที่เหน็บนี่เป็นเงินนะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ หลายๆคนลูกค้าผมได้ไปก็นำไปเลี่ยมคอกันเลยก็มีนะครับใส่แทนพระไปเลย ต่อมาเป็น หลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางครกนะครับ เล่มนี้ก็เป็นพระขรรค์ขนาดไซส์สาลิกาเหมือนกันประมาณสามนิ้วนะครับ อันนี้แกะจากเขาควายเผือกนะครับ เขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าอยู่ในกรอบเวลาถ่ายวิดีโอก็เลยจะ ก็เลยจะอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่าเล่มจริงเขาสวยมากอันนี้คือเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่านะครับ หลวงพ่อโศกแห่งวัดปากคลองบางคก ก็เป็นพระเกจิอีก ท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากเลยในเรื่องของวัตถุมงคลโดยเฉพาะประเภทพระขรรค์เนี่ยนะครับ สุดยอดแห่งพุทธคุณเลยครับ พุทธคุณเขาว่าพอๆกันกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยนะครับแล้วก็หายากยิ่งด้วย อันนี้เล่มเล็กๆนะครับนี่ก็ได้มาจากชาวบ้านแถว แถวปากคลองบางคกนะครับ เป็นชาวบ้านในพื้นที่เลย ก็ประมาณนี้นะครับ เล่มเล็กๆใครจะเอา ไปแกะแล้วก็เลี่ยมใหม่ก็ได้เพราะว่าอันนี้ได้มาแบบไหนก็ปล่อยไปแบบนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ